โอเคครับผม ตอนนี้
ขอบคุณนักร้องที่มาสมัครนักร้อง ขอบคุณ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุมารำโทน แล้วก็ของจิตอาสาตำบลหนองกระทุ่มเต้นบาสโลปนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วม ก็เห็นน้องๆ เขาคาราบาวนะคะ น้องๆ ไปหาที่ อบต. นะคะ ก็ยินดี ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในการรับชม แล้วก็ส่งฝาไปเยอะๆ เราก็คือฝาเดียวก็ได้ ถ้าคนดวงดี 10 ฝาก็คนส่งไป 100 ฝาบางทีก็ไม่ได้ บางทีฝาเดียวก็ได้ ในวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆ ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า แล้วก็น้องๆ คาราบาวแดงในวันนี้นะคะ ที่มา เขาเรียกว่าอะไรเรา มามอบ